เส้นทางในสังสารวัฏนั้น เป็นเส้นทางที่ยาวนาน เป็นความยาวนานเกินกว่า จะคาดเดาว่า จะมากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ แต่หากผู้ใดหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้มาก เส้นทางยาวไกลของเขาก็สั้นเข้ามา แต่ถ้าหากพลั้งพลาดไปทำบาปอกุศลเข้า ก็จะทำให้หนทางพระนิพพาน ยืดยาวนานออกไปอีก ดังนั้น การประคับประคองชีวิต ให้ดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งความดี บนเส้นทางแห่งบุญจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถูกทางที่สุด ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองตัวเราให้ปลอดภัย ทั้งภายในชีวิต ภายในอบายภูมิ และภายในสังสารวัฏ โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์อยู่เป็นประจำ จะทำให้เส้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทาง ของมวลมนุษยชาติ ยิ่งใกล้เข้ามาทุกขณะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายปัญจกนิบาตความว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมฉันบิณฑบาต ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้เพื่อความเป็นไปแห่งกายนี้ เพื่อบรรเทาความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะบรรเทาเวทนาเก่าเสีย จากไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความเป็นไปแห่งร่างกายจักมีแก่เรา ความไม่มีโทษ และความอยู่สบายจักมีแก่เรา โดยการเสพบิณฑบาตนี้ ความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์ทุกคน คือการเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธ อยากจะมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว สิ่งเหล่านี้ที่มนุษย์ ต้องการมักจะสมหวังได้โดยยาก เพราะร่างกายก็เป็นรังแห่งโรค เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็สร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ผู้รู้ถึงกล่าว อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐของมนุษย์ โดยทั่วไป ถ้ารู้จักการดูแลเอาใจใส่ ร่างกายอย่างดี จะทำให้ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ ทำให้มีอายุยืนยาว พอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว จะประกอบภารกิจการงานอะไรก็คล่องตัว จะประพฤติปฏิบัติธรรม หรือเจริญสมาธิภาวนาก็สะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงกังวลในเรื่องสุขภาพ สุขภาพที่แข็งแรงจึงเป็นเรื่องสำคัญ พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญ ถึงเรื่องการขบฉันภัตตาหาร ของพระภิกษุเอาไว้หลายอย่าง ทรงสอนให้พระภิกษุรู้จักประมาณในการบริโภค บางเรื่องทรงบัญญัติไว้เป็นข้อปฏิบัติ เพราะทรงตระหนักว่า อาหารที่ขบฉันเข้าไปนั้น มีทั้งที่เป็นประโยชน์และก่อให้เกิดโทษ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงหรือว่าทรุดโทรม อาหารที่ขบฉัน มีส่วนอย่างสำคัญทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พระองค์ยังทรงให้พิจารณาอาหารก่อนฉันทุกครั้ง ดังที่ตรัสว่า ภิกษุพึงพิจารณาบิณฑบาตทุกๆคำกลืน ถ้าไม่พิจารณาก่อนฉัน ต้องอาบัติทุกกฎเป็นต้น นอกจากนี้ในการพิจารณาอาหาร ก่อนขบฉันของพระภิกษุ จะได้มีสติยั้งคิดว่า ไม่ใช่ขบฉันเพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้ของอัตภาพร่างกาย เพื่อบรรเทาความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะบรรเทาเวทนาเก่าเสีย จากไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ร่างกายจะได้ดำรงอยู่ได้ตามอัตภาพ ดังที่ตรัสว่า ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวติ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว จึงค่อยขบฉันภัตตาหาร จะได้ไม่ฉันอย่างเป็นหนี้ แต่ฉันอย่างเป็นทายาทนั่นเองนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีกุลบุตรหนุ่มคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี ไม่ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในเพศฆราวาส เพราะเห็นโทษเห็นภัย ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงได้เข้าไปขออนุญาตมารดาบิดาออกบวช พอบวชแล้วพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร โดยเป็นสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ อุปนิสัยของภิกษุหนุ่มรูปนี้ เป็นคนที่พิถีพิถันเอาใจใส่ ในการดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี จะหยิบจะฉันอะไรก็รู้จักพิจารณาก่อนเสมอว่า ของสิ่งนี้เย็นจัด หรือของสิ่งนี้ร้อนจัดหรือไม่ ถ้ารู้ว่าเป็นของที่เย็นจัดหรือร้อนจัด ท่านก็จะไม่รีบฉันของสิ่งนั้น ถ้าเผ็ดเกินไปเค็มเกินไป ก็จะรู้ประมาณในการขบฉัน ไม่เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง บางครั้งอาหารบิณฑบาตที่ได้มาเป็นของแหลงต่อร่างกาย ท่านก็จะขบฉันพอประทังชีวิต ยอมทนหิวไปบ้าง ดีกว่าจะต้องตามดูแลรักษาโรคที่เกิดจากการกิน ทำให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนสหธรรมิก ที่มักถูกโรคาพาธลุมเร้า ต้องเสียเวลาหายูกยามารักษา ทำให้เสียเวลาบำเพ็ญสมณธรรม แม้กระทั่งเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ ท่านจะกำหนดฤดู กำหนดทิศทางลมก่อนจำวัด หรือว่าช่วงไหนอากาศหนาวจัด ช่วงไหนอากาศร้อนจัด ท่านก็รู้จักปรับตัวได้เป็นอย่างดี เรื่องการดูแลเอาใจใส่ ต่อสุขภาพร่างกายของพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ได้ร่ำลือไปทั่วทั้งวัด วันหนึ่งขณะที่พวกภิกษุ ได้นั่งจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องของท่าน พระบรมศาสดาได้เสด็จเข้ามาตรัสถาม เรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ เมื่อพวกภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าว่าแต่ในชาตินี้เลย ที่ภิกษุหนุ่มรูปนี้ฉลาดและรู้จัก รักษาสุขภาพร่างกายของตน แม้ชาติที่ผ่านมา ก็ยังเป็นผู้มีนิสัยช่างสังเกต ทำให้สามารถเอาตัวรอดมาได้ เมื่อเหล่าสาวกอยากจะรู้ เรื่องราวในอดีตชาติของท่าน จึงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ชาตินั้น พระโพธิสัตว์ ได้ถือบังเกิด เป็นลูกเทวดา อาศัยอยู่ที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง มีนายพรานอุ้มไก่ต่อตัวหนึ่ง พร้อมถือบ่วงและแร้วออกจากบ้าน เดินเข้าไปในป่า ได้เที่ยวดักไก่ป่า วันนั้น นายพรานได้เริ่มดักไก่ป่าตัวหนึ่ง ซึ่งไก่ป่าตัวนี้ เดิมทีก็เป็นไก่ของตนมาก่อน แต่ได้หลุดจากกรงบินหนีเข้าป่า ตามจับไม่ได้ เมื่อนายพรานวางบ่วงและดักแร้วไว้พร้อมแล้ว แต่ไก่ตัวนี้ฉลาดช่างสังเกต ระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะรู้ซึ้งถึงการถูกจับขังมาเป็นเวลา